สวัสดีครับวันนี้วันหยุดครับผมพอดีมาที่นานะครับผมจะมาเกี่ยวข้าวครับผมแล้วก็จะมี ตีข้าวนะครับอีสานเขาเรียกอีสานบ้านเราเรียกตีข้าวแต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางจะเรียกว่านวดข้าวนะครับผม อันนี้ก็มาอยู่แถวๆทุ่งนา นะครับผมทุ่งนาของพ่อนะครับผม ครับบรรยากาศก็ลมเย็นสบายนะครับผมตัวนี้ครับบรรยากาศนะครับผมใน ทุ่งนานะครับผมแล้วก็สระน้ำนะครับผม สระน้ำเนี่ยก็มีหญ้าขึ้นรกๆนะครับผม ครับ ครับมีกอไผ่ลมพัดเย็นสบายครับผม ครับ อันนี้นะครับผมอันนี้ก็ต้นกาแฟอาราบิก้านะครับผมพอดีซื้อมา ปลูกได้ประมาณหลายเดือนแล้วแหละไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า <laughs> ครับ นี่ก็เป็นกองข้าวนะครับผมที่เอาเกี่ยวเสร็จแล้วเอามากองไว้นะครับผมรอตีข้าวนะครับผม ครับ แล้วก็อันนั้นก็เป็นวัวนะครับผม เป็นวัวน้อย ชื่อเจ้ามังคุดนะครับผมมันจะเป็นสายพันธุ์ แองกัสนะครับผมลูกผสมแองกัสกับบาร์มันนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปทุ่งนา นะครับผมบริเวณทุ่งนา ที่อื่นๆด้วยนะครับผม ครับ จะไปที่กระต๊อบนาหรือว่าเถียงนา <laughs> ครับ อันนี้บางครั้งนาข้างๆเขานะครับผมนาข้างๆเขาก็ใช้รถเกี่ยวนะครับผมพอดี หญ้ามันไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น นาของผมนะครับผมมันก็ จ้างรถเกี่ยวก็เกี่ยวได้อยู่นะครับผมแต่ว่ามันไม่คุ้มต้นทุนเท่าไหร่ครับเพราะว่าที่นาแบบเป็นนาหวานนะครับผม เป็นนาหวานแล้วมัน แบบหญ้ามันขึ้นเยอะ ถ้าจ้างเขาเกี่ยวจ้างรถมาเกี่ยวเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับผมก็เลยว่า เกี่ยวเอาเลยดีกว่านะครับผม เอาบรรยากาศในทุ่งนาให้มาดูอีกรอบนะครับผมครับอันนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วไปบางส่วนเรียบร้อยแล้วครับผมครับ ตัวนี้บรรยากาศทุ่งนาเถียงนาลมพัดเย็นนะครับผม อันนี้เป็นกระต๊อบเถียงนานะครับผมกำลังปรับปรุงกำลัง สร้างใหม่นะครับทำใหม่ <laughs> อาจจะดูเหมือนพังแล้วนะครับผมแต่ว่านี่ก็คือ รื้อออกมาทำใหม่ เกี่ยวข้าวครับผมแดดฮ้อนหลายหลาย ครับผม
เหลือไว้ให้ไก่
อันนี้ไก่มัน บ่จักโตอะพ่อ
บ่ห้าตัว
อ๋อตายไปตัวหนึง
เออ บ่ตายเลยไม่อัน
ไม่ทับบ่
เออไม่ครับใส่โปดออกมา
<laughs> เออ เจ้าเอาไปไหม้ไก่ไว้เนาะ
ให้ขาเลยนะเขาตอกเป๊ะๆตอกทั้งนี้ทั้งนี้เป๊ะลง
อ๋อ
ตะปูมันถอด
<laughs>
ตะปูมันถอน
อ๋อ
มันก็เป๊ะลง อยู่เฮือนก็สี่ตัว
ไก่แม่นี่บ่
เออลูกคู่วันนี้แหละได้ลูกสี่ตัวไข่ตั้งหลาย
อืม
แต่จักไปใส่เบิด แมวเอาไปกินบ่หรือกาเอาไปกินบ่จัก
โตที่มันเบาะแล้วเนี่ยบ่
เออมันเหมาะแหละ
อ๋อ
มีสี่ตัว ซ้ำกันนี่ล่ะ
อืม